สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเพจ Cooking by Wariphin อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูของหวานเป็นสาคูรวมมิตรนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือสาคูนะคะ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย ข้าวโพด ฟักทอง แล้วก็เผือกนะคะ แล้วก็มีเกลือ ใบเตยนะคะ ประมาณสิบใบนะคะ แล้วก็กะทินะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยข้าวโพดหนึ่งฝักวาริพินเอาไปฝานเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีเผือกนะคะ เอาไปหั่นเป็นชิ้น เล็กๆเป็นลูกเต๋าหรือจะหั่นยังไงก็ได้แล้วแต่ความชอบนะคะ แล้วก็ฟักทอง เปิดแก๊สนะคะ เทน้ำสะอาดไปสามลิตรเลยค่ะ พอน้ำเดือดใส่สาคูของเราลงไปเลยค่ะ คนนะคะ คนอย่าหยุดนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ คนให้สาคูของเราสุกก่อนนะคะ สุกไปประมาณหนึ่งก่อน คนไปเรื่อยๆนะคะ จนสาคูมีไตอยู่ตรงกลางเล็กๆนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปทั้งหมดเลยนะคะ คนให้น้ำตาลปี๊บละลายค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปทั้งหมดเลยนะคะ คนให้น้ำตาลปี๊บละลายค่ะ อันนี้น่าจะเป็นน้ำตาลมะพร้าว ใส่น้ำตาลทรายลงไปทั้งหมดเลยนะคะ ใส่ใบเตยลงไปเลยค่ะ คนให้น้ำตาลละลาย เราจะมาใส่เผือกลงไปเลยนะคะ เผือกจะสุกยากกว่าฟักทอง ตามด้วยฟักทองลงไปเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้เผือกกับฟักทองของเราสุกดีค่ะ ให้สุกไปประมาณหนึ่งอ่ะ ค่อยใส่ข้าวโพดนะคะ ตามด้วยเกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่งั้นไหม้ก้นค่ะ ตอนนี้เรามาเช็คฟักทองกับเผือกของเราดูนะคะ ว่าสุกหรือยังนะคะ ยังไม่สุกก็ต้มต่อไป อ่า เช็คฟักทองเราดูนะคะ อ่า สุกประมาณนี้ค่ะ แต่ที่จริงมันต้องสุกกว่านี้ อันนี้เผือกนะคะ เช็คดูค่ะ อ่า มันก็สุกไปประมาณหนึ่งแล้ว เราจะมาใส่ข้าวโพดลงไปเลยนะคะ เมื่อข้าวโพดสุกฟักทองกับเผือกเราก็สุกได้พอดีเลยค่ะ เราจะใส่ข้าวโพดเป็นสิ่งสุดท้ายนะคะ เพราะข้าวโพดสุกง่าย และก็จะได้สีสันที่สวยงามด้วยค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เดือดเลยนะคะ ตอนนี้เราจะมาใส่กะทิกันลงไปเลยนะคะ ใส่กะทิลงไปหนึ่งกล่อง สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เลยค่ะ เราไม่ต้องการใส่กะทิที่ปริมาณมากเกินไปนะคะ เราใช้น้ำค่ะ ใส่กะทิไป สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ คนให้กะทิเดือดอีกครั้งก็เสร็จแล้วค่ะ ส่วนเมื่อตอนที่เราเสิร์ฟเราจะเอากะทิมาโรยหน้าอีกครั้งค่ะ ตอนนี้เราก็คนไปให้กะทิของเราเดือดข้าวโพดก็จะสุกพอดีเลยค่ะ ตอนนี้ชิมดูนะคะว่าหวานพอดีหรือยัง หวานพอดีเลยค่ะ อันนี้ก็คือรอให้เดือดก็เป็นอันใช้ได้เลยนะคะเนี่ย สีสันสวยหอมน่ารับประทานนะคะ คนให้เดือดเลยค่ะ น้ำตาลปี๊บช่วยให้ สาคูรวมมิตรของเรามีกลิ่นหอมใบเตยด้วยค่ะ น่ารับประทานค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ ปิดแก๊สกันเลยนะคะ อันนี้ปิดแก๊สแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟใส่จานกันเลยค่ะ อันนี้คือกะทิของเราที่ยังร้อนๆอยู่นะคะ เขาจะมีลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวเมื่อเขาเย็นมันจะมีลักษณะที่ข้นหนืดกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขาเซตตัวเย็นลงนะคะ เนี่ยเมื่อเราตักใส่จานแล้วเราก็เอากะทิมาโรยหน้านะคะ กะทิอีกกล่องหนึ่งมาโรยหน้า มากน้อยตามใจชอบเลยนะคะ ใครชอบกะทิมากก็ราดไปมากๆเลย ใครชอบน้อยก็ราดแต่พอสมควร วาริพินเอาแค่นี้พอค่ะ เห็นไหมคะ จะได้สีสันที่สวยงามแล้วก็ได้สารอาหารครบในถ้วยเดียวเลยค่ะ เผือก เราก็ได้จากในหมู่บ้านเลยนะคะ ข้าวโพดก็เก็บมาจากหมู่บ้านเลยค่ะ ใบเตย อะไรพวกนี้มันเป็นออร์แกนิกที่เขาปลูกกันในหมู่บ้านเรา อร่อยมากๆลองดูนะคะ เอามาจัดเสิร์ฟใส่จาน ตกแต่งให้สวยงาม ตามใจชอบเลยนะคะ เอาใจคนกิน อันนี้เอาไปเสิร์ฟคนกินร้องว้าวเลย เป็นเทคนิคง่ายๆที่จะทำให้อาหารง่ายๆเมนูง่ายๆของเรามีสารอาหารครบแล้วก็มีหน้าตาที่สวยงามขอบคุณที่ชมคลิปนี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ